เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ ก้าว
ความเคารพ ความถ่อมตน ความสันโดษ ความกตัญญู การฟังธรรมตามกาล นี้เป็นมงคลอันสูงสุด
อย่าแพ้เธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ ก้าวเดินทุกวัน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะรายการชีวิตไม่สิ้นหวังเราอยู่ที่นี่ค่ะแก่งกระจานอยู่ที่นี่หุบเขาโพธิสัตว์อยู่ที่นี่กับแม่กุ้งสวัสดีค่ะ
ธรรมะสวัสดีค่ะพี่เล็กค่ะ
เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเราคุยกันเรื่องภาพรวมคุยกันเรื่องการทำงานของคุณแม่ วันนี้อยากจะชวนแม่กุ้งคุยเรื่องที่นี่เลยค่ะ ตรงนี้เนี่ยเราเห็นถ้าเราถอดออกมาเป็นองค์ความรู้เนี่ยนะโหมันเยอะมากเลยนะนับตั้งแต่ประโยคแรกที่คุณแม่ลงมือทำ ที่หลายคนบอกว่าไหวเลอแต่คุณแม่บอกทำแล้วคุณแม่ก็พลิกเหมือนกับพลิกที่เสถียรธรรมสถานที่วัชรพล
พลิกแผ่นดินเรียกว่าพลิกแผ่นดินใช่ค่ะ
พลิกแผ่นดินใช่ไหมคะ ที่นี่คุณแม่ก็พลิกแผ่นดินและพลิกเขตเงาฝนกลายเป็นเขตฝนจนกระทั่งมีนกเงือกมีกระทิงมาเยือน
ใช่ค่ะ
คุณแม่ทำยังไงเริ่มต้นยังไงกับที่ตรงนี้คะแม่กุ้ง
จริงๆ มีคนหลายคนที่จริงๆก็เป็นนักธุรกิจที่ค่อนข้างที่จะมีความเชี่ยวชาญในเรื่องธุรกิจด้วยนะคะ
ค่ะ
มาเห็นแล้วก็บอกว่าโอ้โหที่นี่ต้องใช้เงินมหาศาลแน่ๆเลย
อืม
แต่ปรากฏว่าจริงๆที่นี่ไม่ได้ใช้เงินเยอะเลยค่ะที่นี่สำเร็จได้ด้วยคนค่ะไม่ได้ด้วยเงิน
อืม
ไม่ไม่ใช่สำเร็จได้ด้วยเงินนะคะ
ค่ะ
ถามถามว่าทำไมที่นี่สำเร็จได้ด้วยคนคุณแม่ไม่ได้ทำที่นี่แบบ เดินคนเดียวค่ะพี่เล็ก
อืม
ท่านไม่ได้เข้ามาทำที่นี่แบบโอ้โหฉัน มีความพร้อมฉันมีที่ดินฉันอยากจะทำตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ด้วยเจตนาว่าอยากจะเป็นประโยชน์และฉันก็ลงมือทำ
อืม
คุณแม่ไม่ได้ทำแบบนั้นค่ะ
อืม
ท่านชวนชาวบ้านคนละแวกบ้าน
อืมค่ะ
ชวนข้าราชการชวนคหบดี
อืม
ชวนคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพื้นที่นี้ เข้ามาสร้างที่นี่ด้วยกัน
อืม อืม
เพราะว่าที่นี่ไม่ใช่ของท่าน เป็นสมบัติของคนตายจาก
ใช่ไหม
มันจะเป็นมรดกโลกดังนั้นคนที่จะต้องหวงแหนที่นี่มากที่สุด
ค่ะ
ไม่ใช่พวกเรานะคะแต่ต้องเป็นคนพื้นที่เป็นชาวแก่งกระจานเป็นชาวสองพี่น้องเป็นคนจังหวัดเพชรบุรี
อื ม อืม คำนี้คุณแม่พูดเสมอนะคะ บุญญาภาคี ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
มันต้องทำให้เกิดความร่วมมือกัน
ค่ะ
มันต้องทำให้ทุกคนรู้สึกว่าที่นี่เป็นแผ่นดินที่ทุกคนช่วยกันสร้าง
อืม
และเมื่อทุกคนช่วยกันสร้างทุกคนก็ต้องมาช่วยกันดูแลแล้วก็พัฒนาแต่ไม่ใช่แค่นั้นนะคะที่สำคัญที่สุดคุณต้องเข้ามาใช้ที่นี่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเป็นการพัฒนาศักยภาพด้านในของตนเอง
อืม อื ม ค่ะ
ค่ะ
นอกจากที่ในใจแล้วเนี่ยนะคะ ในด้านภายนอกเนี่ยที่คุณแม่พลิกแผ่นดินเนี่ยนะคะ จากความแห้งแล้งดินแดงเนี่ยกลายเป็นความเขียวชอุ่มเนี่ย โดยเฉพาะต้นที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าเรา แล้วก็รายรอบไปเนี่ย
เยอะแยะ
น่าจะเกือบห้าร้อยต้น
เกินค่ะ
เกินใช่ไหมคะ
เฉพาะเฉพาะเบาบับก็สี่ร้อยกว่าต้นแล้วค่ะ
เบาบับเนี่ย ใช่ไหมคะเบาบับเนี่ยเกินห้าร้อยต้น เบาบับเนี่ยเขาเขายังไงคะ คุณแม่ให้ให้บทเรียนให้ประสบการณ์ให้การทำงานกับลูกศิษย์ด้วย
คือจริงๆเนี่ยตัวของ เบาบับเองเนี่ยค่ะ
ค่ะ
จะเรียกว่ายังไงดีเป็นต้นไม้ที่ถ้าเป็นนักพฤกษศาสตร์ ก็จะบอกว่าไม่ใช่ต้นไม้ที่อยู่ในถิ่นฐาน
อืม
ของภูมิประเทศแบบนี้
ค่ะ
เป็นต้นไม้ทะเลทรายเป็นต้นไม้ที่มาจากแอฟริกา
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะการที่เอาต้นไม้ต่างถิ่นเข้ามาอยู่ในถิ่นที่เขาไม่คุ้นเคยเนี่ย ทางนักพฤกษศาสตร์เขาจะเรียกลักษณะนี้ว่าเป็นเอเลี่ยน
อืมมนุษย์ต่างดาวเลย
เป็นไม้เป็นไม้ที่เป็นเอเลี่ยนเป็น alien species เพราะว่าจะทำให้เออมันถ้ามันขยายพันธุ์มากแล้วมันจะรุกรานไม้ถิ่นเดิมไหม
<chuckles> ค่ะ อืม
หรือว่ามันจะทำให้สภาพแวดล้อมหรือภูมิประเทศเปลี่ยนไปหรือเปล่า
ค่ะ
เราเองก็เป็นคนหนึ่งที่รับข้อมูลนี้มา
อืม
เราจึงแข็งขันที่จะบอกท่านว่าคุณแม่เจ้าขาอย่าปลูกเลยนะเจ้าค่ะ
<chuckles>
เพราะว่ามันจะหนึ่งสองสามสี่ห้านี่นี่
ใช่ไหมเขาว่ามาอย่างนี้อย่างนี้นะ
เนี่ยค่ะโง่โง่โง่มันจะมีความโง่อยู่เช่นนี้ล่ะค่ะท่านก็อมยิ้มอีกค่ะ
อืม อืม
พี่เลขา
ค่ะ
แล้วท่านก็ ปล่อยให้เราดิ้นไป
อ่า
แต่ท่านก็มั่นคงใช่กับข้อมูลที่เรามีแต่กุ้งกุ้งกุ้งเชื่อว่าท่านมีข้อมูล
กับข้อมูลที่เราได้ <chuckles>
ที่เป็นข้อมูลจริงอยู่เพราะท่านเคยไปแอฟริกา
อ๋อ ค่ะ
แล้วท่านก็ รู้ว่าไม้ประเภทนี้ค่ะเขาเจาะดินลูกรังได้ดี
อ๋อ
แล้ววิธีการของเขาก็คือ เขามีอาณาเขตของการกินน้ำเยอะก็จริงค่ะแต่การกินน้ำของเขาก็คือเขาดูดขึ้นมา แล้วเขามาคายน้ำอยู่บนผิวดิน
อื
มันจึงทำให้แผ่นดินโดยรอบๆตัวเขาประมาณสิบห้าเมตรเนี่ยค่ะเป็นความชุ่มชื้น
ม อืม
เป็นความชุ่มชื้น
อืม อืม
ซึ่งท่านก็มั่นคงมากแล้วท่านก็อมยิ้มแล้วท่านก็ปลูกไปในขณะที่เราก็แบบ
ค่ะ
พอแล้วมั้งเจ้าค่ะ
<chuckles>
<laughs> เราก็แบบพอแล้วมั้งเจ้าค่ะท่านก็ยังท่านก็ยังปลูกแม้กระทั่งมีคนจากกรมป่าไม้ก็เข้ามา
ค่ะ
พูดกับเรานะคะว่าเออมันไม่ควรปลูกอย่างไรบ้างแต่สุดท้ายแล้วตอนนี้กรมป่าไม้ก็เข้ามาขอความรู้ค่ะว่า
อืม
ต้นนี้เออทำไมมันปรับสภาพ
ค่ะ
ให้เหมือนกับ พื้นที่อะค่ะดินก็ดูร่วนขึ้นหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช่ไหมคะ ที่ทะเลทรายที่เราเห็นที่แอฟริกามันจะเป็นต้นโดดๆ
อย่างนี้เลยค่ะ
ใช่ไหมคะ
อารมณ์เหมือนต้นไม้ยุคโบราณจูราสสิกแล้วก็แบบใหญ่แบบ
ใช่ไหม ค่ะ
ประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางบางต้น ที่ใหญ่สุดนี่น่าจะเกือบยี่สิบเมตรนะคะ
อืม เจาะเป็นบ้านได้
น่าจะเกือบ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเขาก็จะเจาะแล้วก็ให้แบบรากมันดูดน้ำขึ้นไปเลี้ยงโดยโดยใช้ตรงตรงเปลือกโดยรอบแล้วตรงกลางก็เข้าไปอยู่
อืม ค่ะ ค่ะ นี่คือแค่ต้นเดียวนะ หมายถึงว่าชนิดเดียว และยังมีชนิดอื่นๆอีก แล้วยังมีตรงที่เป็น เป็นระดับน้ำที่คุณแม่ปรับ เป็น อ่ะ ตรงนี้เป็น
เป็นบ่อ
บ่อบ่อรอน้ำ อะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ตอนที่ขุดบ่อมังกรนะคะ ยืนอยู่ข้างบนคุณแม่ก็ลงไปกับแมคโครนะคะ กุ้งยืนอยู่ที่ขอบบ่อมองลงไปโอ้โหตัวท่านนิดเดียว
ท่านี้ <laughs>
รถแมคโครก็คันนิดเดียวก็ขุดลึกพอสมควรค่ะ
ค่ะ อืม
สิบ ต้องจริงๆต้องถามพี่สมชายในในจำนวนของเมตรที่แม่นๆแต่ก็ไม่ต่ำกว่าสิบห้าเมตรแน่นอนค่ะ
ค่ะ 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 แล้วก็ในตรงเนี้ยมีสภาพแวดล้อมอย่างนี้ แล้วก็คนที่อยู่รอบๆ ที่
เรามีชาวบ้าน
คุณแม่บอกว่าเราไม่ได้หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับมหาศาล เราไม่ได้ทำงานคนเดียว
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ และนี่ที่เราเห็นอยู่เนี่ย
<laughs> แอบเดินไปเมื่อกี้นี้
<laughs>
แล้วก็เห็นเด็กๆทำก็อยากช่วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็
เป็นใครมาจากไหนยังไงคะ
อันนี้เป็นเด็กที่เป็นกะเหลี่ยง
อืม
ปะปะกยอโป่งลึกบางกลอยคุณแม่ก็
ค่ะ
ไปถามความต้องการเด็ก ว่าเด็กเนี่ยอยากจะมีชีวิตแบบไหนอย่างไรบางคนอยากเป็นหมอบางคนอยากเป็นครู บางคนก็บอกว่าเออหนูก็มีมีบางคนบอกว่าอยากเป็นแพทย์แผน
อืม
เราเรียกแพทย์อะไรคะแพทย์แผนโบราณ
อ๋อ ค่ะ
อ่ะก็จะชอบแนวนั้นเขาก็
ค่ะ
จะบอกมาแล้วคุณแม่ก็เห็นแล้วว่าเด็กถ้าอยู่ยังอยู่ที่ในโป่งลึกบางกลอยโอกาส ที่จะเป็นอย่างที่เด็กต้องการเนี่ยก็จะไม่ได้รับโอกาสนั้น
อื
ก็เลยขอพ่อแม่ของเด็กๆว่าให้เด็กออกมาอยู่ที่นี่แล้วก็เดี๋ยวคุณแม่เนี่ยจะดูแล
ม
เด็กกลุ่มนั้นก็เลยได้มาอยู่ที่นี่แล้วก็เป็นกำลังสำคัญของหุบเขาโพธิสัตว์ด้วยนะคะ
อื
เป็นทั้งเด็กคือดอกไม้บานของแผ่นดินก็เป็นความชื่นใจ
ม ค่ะ ค่ะ
มองไปก็เห็นเด็กๆแบบโอ้เขาตั้งอกตั้งใจผู้ใหญ่ก็มีแรงในการทำงานนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ นอกจากกะเหลี่ยงที่เป็นปับกะยอที่โป่งลึกบางกลอยแล้วเรามีใกล้กว่าโป่งลึกบางกลอยค่ะก็คือกะเหลี่ยงสองพี่น้องซึ่งเป็นกะเหลี่ยงโป
อืม
นะคะที่นั่นเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่แรกๆเลยที่คุณแม่เข้าไป เยี่ยมเยียนเข้าไปพูดคุยแล้วก็
อืม
เข้าไป คุณแม่เข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน
อื
แต่วิธีการบิณฑบาตของคุณแม่ก็คือไปชวนพูดคุยถามสารทุกข์สุขดิบแล้วก็เอาของที่เป็นผักบ้างอะไรบ้างที่ปลูกจากหุบเขาโพธิสัตว์ได้นี่ค่ะไปแบ่งปันให้ชาวบ้าน
ม อืม ไม่ใช่เป็นไปเป็นผู้ขออย่างเดียว เอาไปแบ่งด้วยจากตรงนี้ แล้วเหนือนอกเหนือจากนั้นก็คือแบ่งปันธรรมะ
ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างที่แม่กุ้งเคยติดตามคุณแม่แล้วคุณแม่ได้แบ่งปันธรรมะ
จริงๆคุณแม่คุณแม่ถามเรื่องทุกข์สุขก่อนนะคะถามทุกข์สุขแล้วเนี่ยคุณแม่ก็ถามปัญหาสุขภาพ
กับชาวบ้าน ค่ะ อืม
เพราะว่าจริงๆเนี่ย คุณแม่เคยพูดให้กุ้งได้ยินคำหนึ่งว่าทุกข์เนี่ยชาวบ้านเนี่ยเวลาเขาทุกข์เนี่ยความทุกข์ที่บีบคั้นมากที่สุดคือความยากจนความอดอยาก
อืม
อันนี้เป็นทุกข์พื้นฐานส่วนเรื่องอื่นๆนะมันจะตามมาจากเรื่องเหล่านี้ดังนั้นเนี่ย
อืม
คุณแม่ก็บอกว่าเราต้องกลับลงไปทำให้เขาพึ่งตัวเองได้พึ่งตนเองได้เมื่อไหร่เขาก็จะให้คนอื่นเป็น
อื
เพราะฉะนั้นเนี่ยพึ่งตัวเองได้ในเรื่องใดบ้างเรื่องสุขภาพ
ม
เรื่องอาหารการกินเรื่องปัจจัยสี่ที่มันเป็นเรื่องจำเป็นที่เขาจะใช้ชีวิตได้อย่างที่ไม่ถูกบีบคั้นจากความทุกข์
ค่ะ อืม
อันนี้คุณแม่ก็ลงไปทำงานดังนั้นทุกครั้งคุณแม่ก็จะติดไม้ติดมือไปแต่ การที่มีอะไรไปให้ใครเนี่ยคุณแม่บอกว่าเราไม่ให้เฉยๆเนาะ มันต้องเป็นการแจกของส่องตะเกียง
อืม
ก็คือให้ของแต่มันเหมือนกับมีตะเกียงแห่งปัญญาเนี่ยไปด้วย
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย พอสัมพันธ์ที่เขาเริ่มรู้สึกว่าอ๋อเขาได้แล้วเนี่ย เราปลูกให้เห็นเป็นตัวอย่างเขาก็ปลูกที่บ้านเขาแลกเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์กันเสถียรมีงานอะไรมันก็จะเหมือนเสถียรที่กรุงเทพเลยค่ะชาวบ้านก็จะหอบข้าวหม้อแกงหม้อมาที่เสถียรมาร่วมด้วยช่วยกันทำ
อื ม อืม
ก็จะมีกลุ่มแม่ๆที่เป็นแม่ๆกะเหรี่ยงอะค่ะเขาก็มาทอผ้าที่เสถียรอะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักมากเป็นบรรยากาศที่ถ้าเห็นแล้วโอ้โห
อื ม ค่ะ ค่ะ
คือ พลังงานของความสุขของคนที่มารวมกันมาชวนกันทำสิ่งดีๆเนี่ยมันให้บรรยากาศที่อบอวลไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะที่มันคุณแม่ใช้คำว่าร่าเริงในธรรม
อื
ใช่ไหมคะพี่เล็ก
ม ค่ะ
อันเนี้ย
ค่ะ ท่านบอกว่าพึ่งตนเองได้
ได้
ให้คนอื่นเป็น อันนี้ท่านสอนให้เราอยู่ได้ของเรา ประโยชน์ตนสำเร็จ ประโยชน์ท่านก็สำเร็จด้วยโอ้โห
ใช่ค่ะ
ยังมีเรื่องคุยกับแม่กุ้งอีกเยอะมากเลย
ค่ะ
ขอคุยต่อนะคะ ค่ะแต่ว่าวันนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวังต้องลานะคะ
ค่ะ
เราจะยังอยู่ที่นี่ค่ะ หุบเขาโพธิสัตว์ที่นี่ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
เป็นกำลังใจ